การเขียนอัตราส่วนให้อยู่ในรูปของร้อยละบ้าง เมื่อกี้เขียนร้อยละให้อยู่ในรูปของอัตราส่วนใช่ไหมนี่ถ้าเกิดเรามีอัตราส่วนเราก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของร้อยละได้เช่นเดียวกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็ ทำให้มันอยู่ในรูปของ ส่วนร้อยครับ แล้วเราก็จะทำให้ง่ายมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวลองดูตัวอย่างนะครับจะเห็นได้ว่า 9 ต่อ 10 สามารถเขียนรูปของเศษส่วนได้เป็น 9 ต่อ 10 เหมือนกันนะครับ ถามว่า 10 คูณอะไรได้ 100 ครับ เราต้องทำตัวล่างให้เป็น 100 ใช่ไหมเพื่อจะเปรียบเทียบร้อยไง มันจะได้เป็นร้อยละง่ายๆนะครับ10 คูณ 10 คูณ 10 นั่นเอง ถามว่าคูณข้างล่างต้องคูณข้างบนไหม คูณข้างบนด้วยนะครับ แสดงว่า 9 คูณ 10 ได้ 90 นะครับ ฉะนั้นคำตอบก็คือ 90% หรือร้อยละ 90 นั่นเองนะครับ แล้วแต่จะใช้แบบไหนก็ได้นะครับ เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าใช้เปอร์เซ็นต์ก็ใช้เปอร์เซ็นต์ทั้งหมด ถ้าใช้ร้อยละก็ใช้ร้อยละทั้งหมดนะครับ เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับมาดูตัวอย่างต่อไปนะครับ 4 ต่อ 5 เราก็เขียนเปลี่ยนก่อนเลย เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้เป็น 4 ต่อ 5 เช่นเดียวกัน เราก็ต้องทำตัวล่างให้เป็น 100 ถามว่า 5 คูณอะไร100 ครับ คูณอะไรดีนะ คูณ 20 ครับ ถ้าเราไม่รู้ว่าคูณอะไร เราเอา 100 ไปหาร 5 ได้เลยครับ แล้วมันทำผลลัพธ์จะได้เป็น 20 แสดงว่า 5 คูณ 20 ได้ 100 ถามว่าคูณข้างล่างต้องคูณข้างบนไหมครับ คูณเช่นเดียวกัน แสดงว่า 4 ก็ต้องคูณ 20 ด้วยนะครับ 4 คูณ 20 ได้ 80 นั่นเอง คำตอบก็คือ 80% นะครับ ต่อไป 0.25 0.25 ถามว่า มีส่วนไหมครับ มี ก็ส่วนหนึ่งไง ข้างล่างก็คือส่วนหนึ่งที่เราไม่ได้เขียนเนาะ ส่วนหนึ่งทำอะไรทำยังไงให้ได้ 100 แล้วคูณอะไรครับ คูณ 100 นั่นเองใช่ป่ะ มันก็ได้เป็น 25 เท่ากับ 100 25 ส่วน 100 เท่ากับ 25% นั่นเอง นี่คือคำตอบนะครับ สังเกตไหมว่าถ้าเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งเนี่ย เราสามารถเอาเลขหลังจุดทศนิยมเนี้ยมาเขียนเป็น เปอร์เซ็นต์ได้เลย เห็นปะ 0.25 เท่ากับ 25% เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอะไรล่ะ เพราะว่าทศนิยม2ตำแหน่งมันมีค่าส่วนร้อยอยู่แล้วไง มันเลยสามารถนำมาเขียนเป็นร้อยละหรือเศษส่วนเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นทริคเล็กๆนะครับ ถ้าเจอแบบนี้สามารถแปลงได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นทศนิยม2ตำแหน่ง เนาะ เรามาดู แบบฝึกหัดบ้างนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ แปลงจากเศษส่วนเนี่ยหรืออัตราส่วนเนี่ยให้เป็นร้อยละนั่นเอง ตัวแรก1ส่วน2 1ส่วน2ถามว่า 2ทำยังไงให้ได้เท่ากับ100ครับ เขียนรอไว้เลย100เนาะข้างล่าง คูณอะไรดีอะ2คูณ50นั่นเองใช่ป่ะถามว่าคูณข้างล่างต้องคูณข้างบนไหมครับคูณข้างบนด้วยนะครับ ก็เลยเป็น2คูณ50ได้100มีแล้วเนาะ50คูณ1ได้50นะครับฉะนั้นคำตอบก็คือ 50% นั่นเองนะครับดูข้อต่อไป13ต่อ20เหมือนเดิมนะครับ ทำยังไงให้มันได้เป็น100ล่ะส่วน100เขียนรอไว้ก่อนได้เลยนะครับ หาซิว่า20คูณอะไรได้100ครับ20คูณ เท่าไหร่ครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก หารเลยลูกถ้าเกิดไม่รู้ใช่ไหมครับเราตั้งหารได้เลย100หาร20 100ส่วน20อะครับ ตึ๊บตัดตัดเหลือ5นั่นเองแสดงว่า20คูณ5ได้100นะครับ คูณ5ทั้งข้างบนและข้างล่างเหมือนกันนะครับฉะนั้น13คูณ5เท่าไหร่ครับ65นั่นเองนะคิดเลขให้เร็วนะครับ65ส่วน100เท่ากับ65% นะถ้ามันเป็นส่วน100ง่ายนะครับเรามาดูในกรณีที่มันไม่มีตัวที่คูณแล้วมันได้100บ้างนะครับเช่น2ส่วน3ส่วน3มันเป็น มันไม่มีที่จะคูณแล้วได้100เนาะเราทำยังไงอ่ะเราจะทำไงให้มันเป็นส่วน100ให้ได้ครับ แน่นอนก็คือ2ส่วน3เขียนรอไว้เลยเนาะ เราก็คูณ100คูณ100ไปก่อนเนาะเพราะว่า คูณข้างบนก็ต้องคูณข้างล่างด้วยใช่ป่ะเพราะว่ามันจะทำให้เป็น100ได้นะครับ จะได้เป็น200ส่วน300ถามว่ามันเป็นส่วน100ยังครับ ทีเนี้ย300อะถาม300เนี้ยสามารถทำให้เป็น100ได้ไหม ทำให้เป็น100ได้นะครับ นำอะไรเข้าไปหาร ก็นำ3เข้าไปหารเนี่ยครับ หารข้างบนหารข้างล่างด้วย300หาร3ได้100ไงฉะนั้นข้างบนก็เลยเป็น 200 ส่วน 3 นั่นเองเพราะว่าเศษส่วนคือการหารนะครับถ้าเกิดอยู่ในรูปของการหารแบบนี้สามารถเขียนในรูปของเศษส่วนก็ได้นะครับส่วนร้อยแล้วทำให้เป็น ร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้ยังครับ ได้แล้วนะครับก็คือ200 ส่วน 3% นั่นเองนะครับ เราลองดูดีๆนะครับ ถ้ามันไม่มีตัวที่คูณแล้วได้100เราต้องมาใช้วิธีนี้นะครับมาดูข้อต่อไป8ส่วน9นะครับถามว่า9สามารถคูณแล้วได้100ไหม ไม่มีนั่นเองเราก็คูณ100รอไว้นะครับ เท่ากับ8คูณ100ได้800ส่วน9คูณ100ได้900ถามว่า900เนี่ยทำให้เป็น100ได้ไหมครับทำให้เป็น100ได้แล้วนะคือการหาร เท่าไหร่ครับ หาร9นั่นเอง ดูดีๆนะว่าหารอะไรแล้วมันได้100อ่ะ ข้างบนก็เลยเป็น800ส่วน9สุดทั้งส่วนใหญ่ๆเป็น100นะครับเพราะว่า900หาร9ได้100นะครับเขียนให้เป็นรูปของเปอร์เซ็นต์ได้แล้วก็ได้เป็น800ส่วน9%นะครับ ส่วนข้อต่อไปก็เช่นเดียวกันมันไม่สามารถหาตัวที่มาคูณมาได้100ต้องใช้วิธีนี้นะครับเป็น16ส่วน21คูณ 100ทั้งบนและล่างนะครับเพื่อที่16คูณ100ได้ 1,600 ส่วน 2,100 ถามว่า 2,100 หารอะไรได้100ครับ หาร21นั่นเองได้100นะครับหารข้างล่างก็ต้องหารข้างบนด้วยนะฉะนั้น ข้างล่างแน่นอนนะครับคือ100เนาะข้างบนจะได้เป็น 1,600 ส่วน21ส่วนใหญ่เป็น100เท่ากับ 1,600 ส่วน21% นั่นเองนะครับลองทำดูนะ ถ้ามันมีตัวที่คูณแล้วได้100เลยนักเรียนเอาตัวนั้นไปคูณเลยนะครับคูณทั้งข้างบนและข้างล่าง มันก็จะได้เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เร็วขึ้น แต่ถ้าเกิดมันมีตัวที่ไม่สามารถคูณแล้วได้100อ่ะนักเรียนก็ต้องหาโดยวิธีการแบบนี้นะครับคูณ100แล้วหารตัวมันเอง เอาง่ายๆว่าคูณ100แล้วหารตัวมันเองเช่น เห็นไหมนะครับส่วน3ขั้นแรกเราก็เลยคูณ100แล้วเราก็หารตัวมันเองคือหาร3ส่วน9ก็คูณ100หารตัวมันเองคือหาร9ส่วน21ก็คูณ100แล้วหารตัวเองก็คือหาร21นั่นเองมันก็จะได้เป็นส่วนร้อยที่เราสามารถแปลงให้อยู่ในรูปของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้นั่นเองนะครับ
สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืม Subscribe แล้วก็กดไลค์จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของครูนะครับ